สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอนะครับรีวิวแบ่งปันนะครับ ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับวงการของพระเครื่องเนาะ วันนี้นะครับเป็น การดูคลิปนะครับของพระเก่าบ้างนะครับเป็นพระเก่าสายอีสานสาย พระ ปฏิบัติกรรมฐานนะครับ ก็คือเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่มั่นเลย ก็คือเป็นลูกศิษย์ที่ได้ปฏิบัติธรรมนะครับกับหลวงปู่มั่นเลย นั่นก็คือเป็นวัตถุมงคลของพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมอยู่ที่อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครนะครับ ภาพด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือเป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับทรงสนทนาธรรมกับพระอาจารย์วันนะครับ ทุกๆ ครั้งที่พระองค์เสด็จนะครับมาที่สกลนครหรือว่า ก็จะมีโอกาสไปกราบนะครับ แล้วก็สนทนาธรรมกับ พระอาจารย์วันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจินะครับสายกรรมฐานนะเป็นลูกศิษย์สายตรงหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเลยก็ว่าได้นะครับวัตถุมงคลของท่านก็ออกมาได้ถือว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าหลวงปู่นั้นพระอาจารย์นั้นได้มรณภาพนะครับ เป็นเครื่องบินตกนะครับ เป็นเครื่องบินตกแต่ผมจะมีข้อมูลนะครับนี่ครับหลายๆครั้งนะครับที่ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเสด็จมาที่สกลนครนะครับ พระตำหนักภูพานราชนิเวศก็จะ มีโอกาสไปที่สองดาวก็จะสนทนาธรรมตลอดนะครับ กับพระอาจารย์วันนะครับ ก็ถือว่า เป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่มั่นนะครับ ก็ เป็น เมื่อปี 2523 นะครับ ก็ถือว่า พระกรรมฐานนะครับจำนวน 5 รูปนะครับ เป็นพระสายของหลวงปู่มั่นเลย เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ ก็ได้รับกิจนิมนต์นะครับ ไปที่สำนักพระราชวังนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์เครื่องบินตกนะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับเผื่อใครจะไปดูข้อมูลเก่าๆเนาะก็ดูใน YouTube ได้นะครับน่าจะมีการเล่าเรื่องไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ อันนี้ผมก็ พูดคร่าวๆนะครับแต่วันนี้ผมจะพามาชมวัตถุมงคลนะครับของพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับหลักๆของเหรียญของพระอาจารย์วันนะครับผมจะเก็บสะสมอยู่แค่รุ่น1กับรุ่น2นะครับวันนี้พามาชมรุ่น1นะครับพามาชมรุ่น1ก็พอดีเห็นว่าเป็นเหรียญที่ถือว่ายังสภาพโอเคนะครับแล้วก็หายากนะครับแล้วก็แท้ดูง่ายด้วยเหรียญนี้ก็เลยอยากทำคลิปให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันเผื่อใครไปเจอเนาะ <laughs> อยากแบ่งปันอยากแบ่งเช่าบูชาก็ดูง่ายๆรุ่นนี้นะครับก็นี่เลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงปู่มรณภาพปี 2523 นะครับเหรียญรุ่นแรกรุ่นนี้สร้างในปี 2514 นะครับเหรียญรุ่นแรกรุ่น 1 กับรุ่น 2 จะสร้างพร้อมกันนะครับรุ่น 2 ผมก็เก็บนะครับแต่ว่าผมเก็บเฉพาะรุ่น 1 กับรุ่น 2 นะครับรุ่น 1 จะมีการแบ่งกันเช่าหาบูชาอยู่2บล็อกหลักๆนะครับก็คือบล็อก ธรรมดากับบล็อกหูตันนะครับหูตันหูฝั่งนี้นะครับจะมีเนื้อเกินตรงหูนะบล็อกหูตันนะครับผมน่าจะเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดาแต่ว่าราคาก็มันขึ้นอยู่กับสภาพเนาะเนื่องจาก พระเป็นพระปี 2514 นะครับพระเป็นพระปี 2514 นะครับปีนี้ 2566 นะครับ52 ปีดังนั้นเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับเป็นหลักนะครับพระรุ่นนี้ราคาก็รุ่นนี้ก็สวยๆก็หลักหลายพันถึงหมื่นนะครับถ้าแบบแชมป์นะครับแต่ถ้าสภาพนี้ก็หลักพัน 2,000 3,000นะครับตามสภาพของเหรียญนะครับก็ นี่เลยนะครับเม็ดไข่ปลาต่างๆนะครับเราก็ดูเหรียญรุ่นนี้มีเก๊ด้วยนะครับมีเหรียญเก๊ด้วยแต่ว่า เก๊น่าจะห่างพอสมควรนะแต่ถ้าใครที่ไม่เคยจับเหรียญแท้ก็มีโอกาสโดนเหมือนกันนะดังนั้นวันนี้จะพามาดูนะครับจุดตำหนิที่ถือว่าเป็นจุดตายของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ นี่เลยนะครับเม็ดไข่ปลาใบหน้าต่างๆตัวเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ตัวยันนะครับ เหรียญปี 2514 เหรียญรุ่นนี้ผมบอกเลยจุดตายมีอยู่แค่2จุดนะครับก็คือดูที่ขอบเหรียญเลยนะครับขอบเหรียญนะครับตรงช่วงนี้นะครับประมาณ5นาฬิกานะครับขอบเหรียญรุ่นนี้จะเป็นขอบสตางค์เห็นไหมครับนี่ครับต้องดูดีๆนะครับนี่ครับช่วงนี้ ครับจะชัดมากชัดน้อยนะครับก็ นะครับ พอโฟกัสแสงนิดนึง นี่ครับบางเหรียญก็เริ่มสึกก็จะความคมชัดก็จะมีน้อยลงนะครับ ความคมชัดก็จะมีน้อยลงแต่ก็ อาจจะแท้เพราะว่าบางเหรียญนี่สึกนะครับเพราะเหรียญนั้นค่อนข้างเก่านะแต่เหรียญนี้นี่ดูแบบตาเปล่าก็ได้นี่เห็นไหมครับผมไม่ได้ใช้กล้องใช้อะไรเลยนะครับเหรียญนี้ไม่ต้องดูส่องผ่านส่องกล้องนี่ครับเป็นขอบสตางค์ตรงนี้นะครับตรงช่วงประมาณ5นาฬิกานะครับนี่ตรงนี้นะครับ5นาฬิกานะครับตรงช่วงนี้ก็ดูแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งทางนี้ครับประมาณ11นาฬิกานี่ครับก็จะยังมีขอบสตางค์ตรงนี้ดูแค่2จุดนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้แต่บางเหรียญไม่ใช่ว่าไม่มีอาจจะไม่ใช่ไม่แท้นะเพราะบางเหรียญสภาพค่อนข้างสึกเยอะผมก็เคยผ่านมือมา ผ่านมือมาพอประมาณนะครับแต่ว่าบางเหรียญนี่สึกนะครับตรงขอบตรงนี้นี่เหลือนิดเดียวต้องใช้กล้องส่องถึงจะเห็นบางเหรียญนะนี่สองมุมตรงนี้นะครับบางเหรียญนี่ต้องใช้กล้องส่องถึงจะเห็นเลยนะครับสำหรับขอบสตางค์ตรงนี้นะครับนะก็ บางเหรียญก็ไม่ต้องใช้นะครับเหรียญนี้นี่แท้แบบดูง่ายเลยนะครับเราไม่ต้องผ่านกล้องผ่านอะไรเลยดังนั้นก็ถือว่าวันนี้เอาเทคนิคดีๆวิธีการดูเหรียญรุ่นแรกของรุ่นนี้นะครับมาให้ชมกันว่าวิธีดูเราควรดูยังไงนี่นะครับตรงมุมนี้นะครับ5นาฬิกากับ11นาฬิกานะครับถ้ามีก็ดูง่ายเลยนี่ครับไม่ต้องใช้กล้องใช้อะไรเลยนะครับนี่ครับ ขอแค่ องศาได้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับขอบสตางค์ตรงนี้บางเหรียญก็จะชัดมากนะครับเพราะว่าการปั๊มการตัดเนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับสภาพเหรียญเนื่องจากเหรียญนั้นเป็นพระเก่านะครับดังนั้นการดูเหรียญรุ่นนี้จะต้องใช้ หลายๆอย่างประกอบนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีจุดนี้จะไม่เทปเพราะว่าบางเหรียญมันสึกนะครับพอผมผ่านมือมาเนี่ยส่วนมากจะผ่านเหรียญนี้ก็สึกมาถึงก็แต่ว่าก็ไม่ได้สึกมากนะครับนี่สภาพใบหน้าสภาพตัวองค์หลวงพ่ออะไรยังถือว่า สวยอยู่นะครับใส่กรอบใส่อะไรเข้าไปนะครับพระเก่าก็ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับแล้วก็หายากด้วยนะครับค่อนข้างหายากนะเหรียญสภาพนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากจะสึกค่อนข้างเยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะครับรอยปริ้นรอยอะไรต่างๆนะครับของเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็น เหรียญยุค เก่าเนาะที่ถือว่าเราก็ดูวิวัฒนาการเนาะถ้าเราศึกษาเรื่องของการสร้างเหรียญต่างๆเหรียญยุคนี้ก็จะสร้างประมาณเนื้อแบบนี้แหละนะครับปี 2510 ถึง 2520 ช่วงนี้นะครับก็จะ เหรียญเนื้อประมาณนี้ทองแดงทองเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือเหรียญรุ่นแรกนะครับผมก็จะเช่ากันอยู่2รุ่นนะรุ่นนี้จะเช่าอยู่2รุ่นก็คือรุ่นแรกกับรุ่น2นะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกรุ่น2ก็2514เหมือนกันนะครับก็อันนี้ถือว่าเอาเหรียญสวยๆวัตถุมงคลดีๆนะครับของเกจิสายกรรมฐานในสายพระเก่าบ้างนะครับก็แลกเปลี่ยนกันไปนะครับทั้งพระเก่าพระใหม่ดังนั้นท่านใดไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับของช่องพระเหรียญสายภูพานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมี ID Line นะครับสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับแต่พระเก่านี่อาจจะหายากนิดนึงนะเพราะว่านานๆค่อยได้มาจะแตกต่างจากพระใหม่หน่อยนะครับพระเก่านี่จะมาบ้างนะครับแต่ว่าจะนานนิดนึงนะครับก็ผ่านมือมานะครับดังนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับของช่องพระเหรียญสายภูพานครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับพระดังๆนะครับก็จะพยายามทำคลิปลงมาตรงนี้ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ